เออ แล้วได้สี่สอบ แล้วจะได้
เออ ก็แก่ขึ้นมาให้เขาเลยแล้วแหละ สองคันรถ สองคันรถจักรน่ะสิ
เออ เออ เออ
สบายดีทุกคน มาบ่ทันฮอด หากะเคิ่งทาง ผัวอีสีโทร โอ้ย บักหนาวมึงเอ้ย มันมาเร่งกูอีกได้สิ ไม่ไผในมาถาม โอ้ย บักอันนี้ว่ะ กูขับรถได้ว่ะ กูบ่ได้ขี่ยนต์ มันมาสั่งกูว่ะ ด่าหลานเขยอีก ขี่รถกะ เออ ยังไงได้แม่เฒ่าว่ะ โอ้ย บักอันนี้ว่ะ ของไผก็สิ อ๋อ มันสิแก่ขึ้นมาให้บ่ ฮะ อยากขายถ่านละโทรมาหาเฮา
อยากได้อยู่ถ่าน ไม้จิกกับไม้อัน
เดี๋ยวมันโทรหา
ไม้จิกกับไม้อัน ไม้ติ้ว
ลูกค้ามันเลย ของพี่น้องเฮา
เฮา เออ
ของพี่น้องเฮา อ้าว มันเข้าทางไหน
ฮะ ว่าจะได้จักสอบบอกมา เออ
สบายดีปะลุง ยามมาใกล้ๆ
เออ เออ เออ
ยายแปรกับตาเงี่ยงไปไส
พอคือไปพุ่น
เออ
แม่ไปหาซื้อ
ไปแต่เช้าพู้นบ่ ถือข้าวถือน้ำอยู่บ่มื้อนี้นะ
เอาไปแม่มัม
อ่ะ โอ้ย มัม มัม มาเอาออกมัม มันเข้ามานำกูนี่นะ เห็นกูบ่ตีเพิ่น
สอบเฮ้ย จักสอบ โอ้ย
เดี๋ยวมันอยู่พี่
เอามาให้เราโลด
มึงสิแก่มาจักเที่ยวบาดนี่
แล้วจะได้หาหกสอบ
เออ ได้ส่ำนั้นก็เอาก่อนสิเอ้ย
ฮะ สอบเท่าไร เขาจะ
พี่น้อง
เขาสอบเท่าไรจ้ะ
พี่น้องอยู่บ้านนาหวานอยากขายถ่าน บักกันโทรหาเฮา พี่น้องเฮาผัดขี่รถทันฮอด ไอ้ว่านั่นมาถามหอยบักไอ้
สอบไปร้อยแล้ว
กูขี่รถสแลกตาย มึงสิได้ใดวะ มึงมาสั่งกูนี่ กินข้าวเพลกับหยัง
เออ ยังบ่ทัน
โอ้ พันข้าวปุ้นบ่
ผักก็ยังบ่เบิด
อันแม่เฒ่า เจ้าสิเอาอยู่บ่ถ่าน <laughs> อ้าว แล้วคือว่าอีซีโทรหาอีติงอยู่กัน อันคือว่าอีกัน อีติงโทรหาอีซีอยู่ว่ามันอยากได้ถ่าน มึงโทรหา เออ มันว่าแนวนั้น ขอโทษ มันว่าแม่เฒ่า เออ
บ่ทันได้ห้องสาดแบต
กูกำลังไปนี่ กำลังฮอด อ้าย ไว้แม่เฒ่า ว่า อ่ะ มันเร่งกูอีกเด้ มึงสิหลีขันสมบ่
มื้อเดียวเฮ็ดมื้อนะ
มื้อน่ะกินเบิดแล้วตัวมึงมื้อนั้นน่ะ ไผขันมึงติ
เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดบางครั้งหั่นเด้นะ
แล้วแหละ
แล้วยัง
<laughs> เฮ็ดได้มื้อละล่อง เฮ็ดได้มื้อละล่องอีหน่ามึงเอ๋ย ว่ามันน่ะลงบ้านบ่ในประกันน่ะ
มันเฮ็ดแล้วมันตัดไม้เฮาเฮ็ดบางครั้งนี่
บ่แล้วมันลงบ้านบ่นี่น่ะ ลงไปตะเฮิงแล้ว
ทำแล้วเฮาไปตัดไม้น่ะตัดอันนั้น
ตัดแล้วละไป กินละพันข้าวปุ้นน่ะ
แล้วเลยเด้
แซ่บบ่
แซ่บนั่นแหละ
ผักห่อเนาะผักหอมป้อมมึงเอาไปห่ออยู่บ่ ว้าคักปะยังปะยังเงียงก็ยายแปรน่ะห่วยเนาะแนวหมักนะฮะเนาะ ยายแปรอยู่กินอยู่ซะ
ก็อยู่นั่นแหล้ว
แน่เฮาไปหาขี้ซี่
เอ้ากินเมื่อวานนี่น่ะเมื่อคืนนี่น่ะ
อ๋อกินกลางคืน หนาวมึงเอ้ยกูว่าอยู่ เพิ่นมาฮอดน่ะเพิ่นมาฮอดน่ะว่าแนวใด กูพ่อเพิ่นอยู่เฮือนอันเขาแม่แล่น
เพิ่นซื้อบักนาวเพิ่นเอาบักนาวยังมาแน่
เพิ่นน่ะเพิ่นแต่งมาเอง เอ้าแล้วมึงเลยเฮ็ดให้กิน ว่าได้สิมาค่ำอีกมื้อนี้น่ะสู ถ่ายายแปรเมื่อวานพี่น้องเอ้ย ถ่า <laughs> จน6 โมงว่ายหนาวแฮง
นึกเพิ่นเฮ็ดเป็นได้
ฮะ
นึกว่าอีแม่เฮ็ดเป็นได้
เออ
เฮาก็บ่เคยเฮ็ดดอก
มึงใส่ปลาแดกบ่ มันสิเอาขึ้นมาให้ข้าวมื้อนี้ทานน่ะสิ
อันนี้นะวะ หากเห็นเขาเฮ็ดดอกเฮาก็ได้ ก็เลยเฮ็ดตามเขา
เขาถมที่พี่น้องเอ้ยเขาสิสร้างคฤหาสน์
ไผก็เขาเอาไปเบิดแล้วให้ยังดังไฟไป
เอ้า สร้างว่าไทบ้านนี่ได้สิได้กินข้าวซะบัดนี้
บ่สิแตกเขาดอก
เออตามนั้นพี่น้องเอ้ยบ่ได้สิแตกข้าวแลงเขาเอากับไผไปเบิดว่าซั่น สีมึงเนี่ยน่ะมึงซื้อมาต่างหากไว้ติดตูบไว้เด้อสีเด้อ พ่อก็ไปผัวก็ไปประเทศใดๆพะถือกับไผไปนำบัดสิได้กินข้าวกันบ่ เหี่ยมือแล้วนะ กินข้าวเช้ากันยังเช้าๆนี่นะ
บ่มี
โอ้ย บ่มีว่าซั่น กูปวดตดได้หมามึงอย่ามาอยู่ในใกล้ๆก้นกูนี่
โอ้ตัวใช้มัน
ตดใส่มันกับหมานี่แล้ว มามื้อนี้ไปแห่งงามเนาะสี ป๊อดทิ้ง มันกินผุ่น ใส่แล้วเบิดแล้วสีผุ่นน่ะใส่พ่อเบิดแล้ว
หุ่นตัวนั้นก็มี นะ หมวกกันน็อก
เออ อันนั้นพ่อใหญ่อันนั้นยายแปรอันนั้นอีเอออันนั้นอีซีอันนั้นยายแปรอันนั้นพ่อใหญ่เงียง มากันเห็ด
อันเด้ มันเองอันเด้
มันเองแหละ โตใดมันเอง กูว่าโตนั้นบ่ ใส่หมวกกันน็อกบ่ <laughs> แม่นบักกัน
ได้แล้ว ยังแล้ว
เออ ซื้อมา
เอาไปนะหม่ำ มันเหยียบผัก
มาเอาไปหม่ำ มาเอาไป มุ่นเบิดแล้วนี่ มันคือเข้าได้บ่หม่ำเอ้ย น้องเข้าป่าให้น้องสีอยู่เฮือนผู้เดียวพี่น้อง มามื้อใดก็พ้อแต่น้องสี
เขาไปไสเบิดละสี
ไปเบิดเลย
ฮะ
ไปเบิดแล้ว
ไป ไป
พ่อใหญ่เงี่ยงก็ขี่รถเข้าป่า ยายแปก็ไปหาขี้ซี ผัวก็ลงบ้าน
ไปเงี่ยงขี่รถเข้าไปยังป่านะ
จักแล้ว ตามเคยแหละเฮ้ยเอ้ย เออ
ไปเงี่ยงเข้าป่า ยายแปหาขี้ซี ผัวเมือบ้าน
สี
สีเฝ้าสวน
สีมึงเบิ่ง โอ้ย เบิ่ง คันกูบ่ตีแล้วมันบ่ไปน่ะ เบิ่ง มา มา เอามา เอามา มา มา มา
หมุนบ่ได้เด้
จะไม่เหลือแต่อีซีบ่ได้
โอ้ย
จะไปเฮ็ดบัดนี้เลย
เฮ็ดอีหยังสีไม้หัก
โอ้ย ไม่ ว้าย พาไปนะหมา
พาไปมา ไปอยู่เถียงผัวไว้ หักบ่ได้ผัก ผักมันงามไว้ได้ ขี้หมู ขี้หมูเต็มๆ พี่น้องเอ้ย บัดกินบ่มีกลิ่นบ่เนาะเฮ้ย
บ่
ปลอดสาร น้ามื้อน่ะเอ็งลกผักกาดขึ้นมา อะ ล้างดีๆ เด้อผัวว่ะ ใส่ขี้หมูใหม่ๆ ลกผักกาดขึ้นมากินกับป่น
มันบ่ได้เป็นตาขี้เดียดเด้อขี้หมูนะ คันถามเองผู้เลี้ยง ตะกี้ขี้เดียดเด้อนี่ มันบ่เป็นตาขี้เดียดจักดี
คันเป็นของตัวเองน่ะบ่ขี้เดียดจักดีคือกัน บ่ว่าอีหยัง ของหมู่ขี้เดียดเบิด
ของหมู่น่ะขี้เดียดเบิด คันเป็นของตัวเองน่ะบ่ขี้เดียดนะ บ่ได้ยินคำว่าขี้เดียดเลย
คนอันนี้ก็มีบ่เฮ้ย คนอันนี้ก็มีบ่ เป็นของตัวเองบ่ขี้เดียด บ่แล้วพัดหมู่เฮ็ดบ่ขี้เดียด
เฮาเห็นแล้วเด้ว่าขี้มันน่ะบ่ได้สกปรก มันบ่ได้กินปีสังเลย กินแค่หัวอาหาร
หมูมันว่าสิกินหยัง ห้ำกับหัวอาหารน่ะตั๋ว
เพียงแต่มันเหม็นซื่อๆ มันบ่ได้กินแนวอื่น แล้วขี้หมานี่เป็นตาขี้เดียด ของตัวเองก็ขี้เดียด ขี้หมานี่ มันกินอีหยังอีหยา หมาธรรมชาติเฮานะ คันหมาเลี้ยงมันกินหัวอาหารก็ไม่เป็นไร เฮาก็เห็นมันกิน นี่จะยังมันสิค้านสมบ่ซีนี่
มื้อน่ะคั้นกินหมดแล้วว่าซั่น พอยังเงี่ยงน่ะไปแต่เฮิงละสิ
ถามว่าเด้อ
โอ้ งัวกะมันเห็นเขียวๆ เบิ่งไหนพี่น้อง มันบ่ได้ไปไกลใด มันเห็นเขียวๆ โทรมาอีกแล้ว บ่กันโทรมาอีกแล้ว
โทรมายังไง
โทรมาสิขายถ่าน โทรหากูแต่กูขี่รถมาบ่ โทรหาเมีย เมียบ่ฮับ มาโทรหากูบัดนี้ อ้าว ก็คือบ่ฮับมันบัดนี้
จะขายถ่าน
โอ้ บกลงบกลงน้ำอะนะ
บ่ไหว น้องได้ก็ชี้เขาขายปลาน่ะ ชี้ไปซื้อปลา เฮ้ย บ่ไปซื้อปลาว่ะ
ว้าย คันบ่ถ้ายายแป ยายแปฮู้จัก
กินปูกินปลา
สิไปงมไปอยู่ไสบัดนี้ ยายแปเว้าอยู่ว่า เฮ้ย จักมื้อไปซื้อปลานวลจันทร์มาก้อยมาจ้ำนะ เพราะว่า อยู่หนองเขา ซื้อแล้วแบบว่าไปตึกเอาเองหั้นเด้เฮ้ย ให้พ่อใหญ่เงี่ยงตึก ค่ำพุ้นแหละเขามา กะคันบ่เฮานัดกันแหละ กินข้าวเช้าแล้วแล้วมาหั้นเด้ คันนัดกันกินข้าวเช้าแล้วแล้วมาน่ะ โอเค
เจ้าก็บ่หา
อิหยังนี่ โอ้ย อย่าซาสะลอยผ้าล่ะ
โอ้ ดอกแซ่บพอไปเอาเด้อ ต้องส่งถึงเฮือนกะสอบละ 100 ผู้ใดไปส่งเขากะเอาสอบละ 100
ตาเงี่ยงน่ะไปทางใดก็ตาเงี่ยงเข้าป่าทางใดก็สิ ไปทางเมียพุ้นบ่จัก
จัก มันคือบ่เก็บแล้วจั่งหดสิ เหมาะ
เฮาเก็บมันเหี่ยว
โอ้
เฮ็ดบ่มันเหี่ยว มันก็ยังออกอยู่
นั่น นานั่นนาสิ สองเทื่อเก็บขันส้มฮะ คำว่าเรื่องเสียเงินน่ะ สายๆ โลดบ่ หลายแท้เงินสายนี่
ทางเขาอยู่บ้าน
เป็นแม่ค้าขายถ่านนี่เด้ ขายผักขายถ่าน
เออ เดี๋ยวบอกเขาให้
เออ
สองพันสอบไปร้อย ของงานไปส่ง
เขาอยู่ไกล
ของเขาเองอะสอบไปร้อย
ของเขาอยู่ไกล
เขาอยู่ไกล
มันน่ะว่า มันเคยล่าพอ แปแปดก็ไปหาขี้ซีตามเคย ท่านผู้ชมเอ้ย
ถ่านใส่ถ่านเฮา ถ่านเฮามันขนาดนั้น ถ่านเฮาก็เฮาก็หายว่า
พ่อใหญ่เงี่ยงก็ตามเคย เข้าป่าคือเก่า พ่อเฒ่าก็ลงบ้านคือเก่า เลาะคือเก่า อยู่กับเมียว่าซั่น ว่าตัดไม้เฮ็ดค้างว่าซั่น เออ ตัดไม้เฮ็ดค้างแล้ว แล้วไปหาเลาะว่าซั่นบัดนี้
เออ ของเฮาน่ะถอดไปร้อย ของเฮาน่ะ ฮะ อันนี้เราเฮารีพักกัน
ตกลงมันสิเอาอยู่ โทรบอกว่ากันเฮ้ย